สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ PEUGEOT RCZ ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเอ็ด ครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เบนซินเทอร์โบโรงงานครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรานะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก สอง ปี และมีบริการไปส่งรถให้คุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับผม สปอร์ตสองประตูครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผม ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังรอบคันเลยนะครับ สีขาวมุกนะครับ เดิมๆโรงงานเลยครับผม สีสันสวยงาม เงางามทุกชิ้นเลยครับ น่าใช้มากที่สุดเลยครับ เป็นรถบ้านแท้เลยนะครับผม สปอร์ตสองประตูครับ มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังรอบคัน และมีกล้องมองหลังด้วยนะครับผม น่าใช้ น่าสะสมมากเลยครับ สีสันสวยงามทุกชิ้นเลยนะครับผม คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ดอกเต็มแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า full option เลยครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผม ระบบถุงลมนิรภัยสี่ใบครับผม เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ทิปโทนิกครับผม แอร์ดิจิตอลครับ จอ ดี วี ดี ครับ จอสัมผัสครับผม โอ้โหครับ ออปชั่นนี้ครบจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ สภาพใหม่มากเลยนะครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมท้ายรถกันต่อเลยนะครับ ท้ายรถนะครับ คุณลูกค้า กว้างมากเลยครับผม ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับผม รถไม่เคยชนเลยนะครับผม ไม่เคยชนครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม ฝากระโปรงหน้าจะเปิดฝั่งซ้ายนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผมจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องเงียบมากครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เบนซินนะครับ เทอร์โบโรงงานครับผม เครื่องแห้งๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆได้เลยนะครับ ไม่มีควัน ไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม แน่นมากครับคุณลูกค้าคันนี้ ใหม่มากครับ ไม่เคยชน ไม่มีน้ำท่วมครับผม เดิมๆเลยครับ น่าใช้ น่าสะสมมากเลยครับผม ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม